Are you OK ชวนถามค่ะว่ามันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าที่เมื่อเราออกเดินทางในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกลเดินทางใกล้ เป้าหมายปลายทางคือจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ จุดประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียว ถ้าเราอยากรู้สึกว่าเรามีคุณค่าเราภูมิใจในตัวเอง เราใช้ชีวิตต่างกันได้ค่ะ รูปแบบมันแตกต่าง แล้วชีวิตเรามันกว้างมากกว่าแค่คำว่าสำเร็จจะมานิยามจุดที่เราจะสุขใจและภูมิใจ เรามีสิทธิ์ในชีวิตเรามากนะคะ และเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปตามจุดชี้วัดของสังคม ก็ได้ เรามีอำนาจเหนือตัวเองมากขนาดนั้น Are You OK episode นี้เป็น episode สุดท้ายของ Are You OK Series Mindset ค่ะ สวัสดีค่ะ ดุจดาว วัฒนปกรณ์อยู่ที่นี่นะคะ เราคุยกันเรื่อง Mindset กันมาค่อนข้างหลาย อี พี ซึ่งเราจะนำสิ่งที่เราได้ยินกันแบบว่าผ่านมาผ่านไปแล้วบางทีเราก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ บางคนยึดห้อยโหนกับ Mindset บางอย่างโดยที่อาจจะไม่ได้ให้เวลามาใคร่ครวญกับมันอีกทีว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วการยึดโยงกับ Mindset บางอย่าง มัน มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้เสมอไปหรือเปล่า มันเป็นแบบอื่นได้ไหม หรือจริงๆแค่กลับมาตั้งคำถามกับมันบ้าง และอาจจะทำมันต่อไปเหมือนเดิมก็ยังดี แต่ถ้าไม่ตั้งคำถามกับ Mindset ที่เรามีหรือว่าใช้อยู่เลย เราก็จะกังวลว่าบางทีเราจะเจอกับดักทางความคิดของตัวเอง episode สุดท้ายค่ะ เราจะคุยกับคำที่ได้ยินกันแบบดาษดื่น หนาหูมากกับคำว่าประสบความสำเร็จ คำคำนี้ค่ะ สามารถเป็นถ้อยคำที่ดึงดูดให้คนลงเรียนคอร์สต่างๆ ซื้อหนังสือต่างๆ พัฒนาตัวเองต่างๆ ไขว่คว้าซื้อของหามา โอ้ ทำทุกอย่างเพราะว่าอยากไปถึงจุดนี้ จุดที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ บางคนเข้าใจว่า อ้าว ถ้าไม่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วจะให้ทำอะไรในชีวิตนี้ เราเริ่มทำแล้วก็ควรจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จให้เสร็จ Are you OK ชวนถามค่ะว่ามันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าที่เมื่อเราออกเดินทางในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกล เดินทางใกล้ เป้าหมายปลายทางคือจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ หลายคนอาจจะใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็พึงพอใจมาก แต่ Are You OK ก็อยากจะเปิดพื้นที่สำหรับคนที่ว่า เออ เริ่มออกเดินทางครั้งนี้แล้ว ไปแค่เศษสามส่วนสี่ ไม่ต้องไปถึงจุดที่เรียกว่าสำเร็จเสร็จดี ก็อยากจะเลี้ยวซ้ายออกนอกเส้นทางเปลี่ยนทางใหม่ เอ้ย แบบนั้นมันก็ ก็อาจจะได้หรือเปล่า บางคนไม่รู้ค่ะ บางคนเข้าใจว่าการที่เรายึดเป้าหมายแบบที่คนที่เลี้ยงดูเรามาเคยบอก เช่น อยากให้หนูประสบความสำเร็จนะ สำเร็จทางชีวิตส่วนตัว ชีวิตการงาน ชีวิตการเรียน ชีวิตทางธุรกิจ มันอยู่ในคำอวยพรจนเราเข้าใจว่านั่นคือจุดสูงสุด และเราก็ควรจะเดินทางไปให้ถึงจุดสูงสุด ตั้งคำถามค่ะว่า ไปทำไม ไปทำอะไร ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าจะไปไม่ได้แอนตี้อะไร หลายคนอยากไปแต่เราอยากรู้ค่ะว่าคุณมีคำตอบให้กับตัวเองหรือเปล่า ที่จะไปตรงนั้น ไปทำไม ไปเพื่ออะไร อยากเชียร์ให้หาคำตอบให้ได้ บางคนค่ะ วางจุดที่เรียกว่าสำเร็จ ซึ่งสำเร็จของเราแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องเท่ากัน บางคนนิยามจุดสำเร็จเป็นของตัวเอง แต่ก็อยากจะไปฮิตถึง point point นั้น เพราะอยากรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง มันเป็นไปได้ค่ะ ระหว่างทางแหมชีวิตธรรมดาตื่นเช้ามาลงเรือคลองแสนแสบขึ้นมาเดินฟุตบาทไปอีกแป๊บนึงไปขึ้นรถเมล์ไปทำงาน มันอาจจะดูเหมือนวันธรรมดาแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าคุณค่าเราอยู่ตรงไหน การที่เรามีจุด point เป็นระยะระยะ มาร์กเอาไว้ แล้วเราไปแตะถึงมัน มันให้ความรู้สึก โหนี่ไง ที่เหนื่อยมาที่ใช้เวลาในชีวิตมา มันมีค่า เพราะมันมีจุดภูมิใจในการใส่เรี่ยวแรงในชีวิต แล้วเรามาถึงตรงนี้แล้วมันได้ขอบคุณตัวเอง หรือบางคนมองเห็นว่า เออ ถ้าฉันไปถึงจุดที่ฉันว่ามันสำเร็จแบบเนี้ย เช่น ฉันจะเป็น ฉันจะสร้างองค์กรที่มันสร้างผลประโยชน์กับสังคมให้ได้ ถ้ามันทำได้ ก่อตั้งขึ้นมาได้ มันทำดำเนินการตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายปุ๊บ ฉันจะรู้สึกว่ามีคุณค่า อ่า ทุกจุดความสำเร็จค่ะ มันจะมอบบางอย่างให้กับเจ้าตัว อยากให้รู้ว่า เออ มันจะให้อะไรกับเรา แล้วเราจะไปตรงนั้นทำไม เพราะหลายคนสงสัยค่ะว่า ทำไมคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่เจ้านาย เชียร์ให้ประสบความสำเร็จจัง ไม่เห็นอยากได้เลย โอ้ อันนี้เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จำเป็นจะต้องพึ่งพาจุดสำเร็จ เพียงเพื่อที่จะรู้สึกมีความหมาย มีคุณค่า หรือว่าภูมิใจในตัวเอง บางคนแค่ได้เดินทางฮู้โอเค กลับมา พูดแบบนี้ไปก็น้ำตารื้นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาแค่ได้เดินทาง แค่ได้ออกก้าวไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้าว เขาก็เจอความ enjoy ข้างๆทาง แค่นั้นบางทีหลายคนก็รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายและมีคุณค่ามากแล้ว ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงจุดจุดนั้นเพื่อจะสูดเอาคุณค่าเข้ามา เขาก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น choice ไหน เราก็สามารถได้สิ่งที่เราต้องการได้เหมือนกัน นั่นแปลว่าจุดประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียว ถ้าเราอยากรู้สึกว่าเรามีคุณค่า เราภูมิใจในตัวเอง เราใช้ชีวิตต่างกันได้ค่ะ รูปแบบมันแตกต่าง แล้วชีวิตเรามันกว้างมากกว่าแค่คำว่าสำเร็จจะมานิยามจุดที่เราจะสุขใจและภูมิใจ เราเราทำยังไงก็ได้ค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าในกระแสสังคมแบบนี้คำว่าสำเร็จมันตั้งอยู่มานาน มันตั้งอยู่มาก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง เราได้ยินมันตั้งแต่เรายังไม่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง เซลฟ์เลยยังไม่ได้ฟอร์มเลยตั้งแต่เล็กเนี่ย ทำไมให้เราสำเร็จจัง เราก็เลยเคยเข้าใจไปว่าต้องสำเร็จเท่านั้นใช่ไหม มันถึงจะดี มันต้องสำเร็จเท่านั้นใช่ไหม พ่อแม่ถึงจะภูมิใจ แล้วเมื่อนั้นเราถึงจะควรภูมิใจในตัวเอง ตอนนั้นเรายังไม่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองค่ะ เราเคยเชื่อแบบนั้นก็ได้ หรือจะยังเชื่อต่อแบบนั้นก็ได้ แต่ณวันนี้เมื่อคุณมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วคุณเลือกใหม่ได้นะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาคำว่าสำเร็จมากรอบโมเมนต์นั้นให้กับคุณก็ได้อะคราวนี้แล้วเขาบอก แต่ถ้าคนอื่นน่ะ ถ้าคนอื่นพยายามจะมาบอกว่าเนี่ยยังไม่สำเร็จเลย โอ้ยยังไม่พอหรอก ไปสิ ไปอีกเนี่ยมันมีอะไรมาชี้วัดเต็มไปหมด อายุเท่านี้ยังไม่มีอันเนี้ยมันไม่เรียกว่าสำเร็จหรอก มาพูดได้ยังไง โอ้ยเราต้องทำมากกว่านี้ ความคิดเห็นบนโลกใบนี้เยอะมากค่ะ คนแต่ละคนมีความคิดเห็นได้เป็นร้อยเป็นพัน แล้วเราก็อยู่ท่ามกลางคนเป็นล้านๆ คำถามคือเราจะต้านกระแสนี้ยังไง ถ้าเราไม่อยากให้คำว่าประสบความสำเร็จ มันมาเป็นจุดชี้นำดึงให้เราต้องเดินทางไปทางใดทางหนึ่งเท่านั้น ประเด็นก็คือคุณต้องเลือกว่าจะอนุญาตให้ความคิดเห็นไหนมันเข้ามาทำงานกับคุณหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกความคิดเห็นของทุกคนมันจะสำคัญต่อตัวเรานะคะ แม้กระทั่งคนคนนั้นจะเป็นคนสำคัญต่อเรา เราอาจจะรักเขา เราอาจจะเคารพเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีประสบการณ์ แต่ก็ไม่ใช่ทุกความคิดเห็นของเขา มันจะสลักสำคัญแล้วคู่ควรจะนำมาเข้าสู่ตัวและเอามันมาทาบกับตัวเรา สามารถมีคนสิบคนเดินมาชี้หน้าเราได้ว่าเนี่ยเธอยังไม่ประสบความสำเร็จเลย ทำมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะ ลองจินตนาการเหมือนมีคนมาส่งของที่คอนโดค่ะ เราอยู่ชั้นบน ยุคโควิดนะคะ เขาจะวางของเอาไว้ที่โต๊ะข้างล่าง เขาไปไม่ถึงห้องเรา ให้จินตนาการว่าที่คนมาส่งของพัสดุหาเราเนี่ย คือความคิดเห็นของคนอื่นมันมาในแพ็กเกจค่ะ บางคนห่อสวย บางคนห่อห่วยเต็มไปหมด แต่มันมาแล้วเนี่ย ให้มันวางกองไว้ที่โต๊ะข้างล่าง แล้วคุณมีสิทธิ์เลือกเดินลงมาเมื่อคุณพร้อมค่ะ เมื่อแต่งตัวพร้อมถูกเห็นเดินลงมาข้างล่างหน้าล็อบบี้ แล้วก็เดินไปที่โต๊ะ แล้วก็ไปดูแพ็กเกจต่างๆ เราก็จะเห็นว่าแพ็กเกจไหนมาจากคนไหนบ้าง ห่ออันนี้เป็นยังไง อ่ะ ค่อยๆเปิดดู เอาไม่เอา ค่อยเลือกอีกทีว่าจะเอามันขึ้นห้องหรือเปล่า คืออยากให้ unpack ตั้งแต่ข้างล่าง อันนี้จะผิดวิสัยชีวิตจริงนิดนึง แต่ว่าที่พูดแบบนี้คืออยากให้เลือกความคิดเห็นที่จะเอาเข้าไปสู่ใจ เพราะว่าความคิดเห็นเหล่านั้นนะคะ มันเป็นแค่ความคิดเห็น <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ความจริง และมันอาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงอะไรกับคุณเลยก็ได้ มันเชื่อมโยงกับคนพูด แต่มันไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับเรา เขาส่งมา เราก็พักเอาไว้ แล้วฟิลเตอร์อีกที เพราะฉะนั้นเราเราเลือกได้ว่าจะยอมให้ความคิดเห็นเหล่านั้น มันมากระทบใจหรือเปล่า กับสองคือสมมุติเราเลือกไปแล้ว เอาขึ้นไปในห้อง เปิดเฝ้ามองดูอีกที แม่เจ้าเศร้าจังเลยอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะดี แต่พอมาถืออีกที โอ้มันทั้งเศร้าแล้วมันสร้างกลิ่นเหม็นให้กับห้องเราบ้าง มาก เราก็เลือกออกไปทิ้งได้ค่ะ เออ ถ้ามัน ถ้ามันทำให้ห้องเราเหม็น แล้วห้องเราไม่น่าอยู่ก็เอามันออกไปทิ้ง แล้วเราก็ treat มันเป็นแค่ แค่ของนอกตัวเราแค่นั้น แล้วก็ปล่อยมันไป แต่เราจะทำอย่างนี้ได้ยากนะคะ ถ้าเราไม่มีเสียงอีกกระแสหนึ่งกับตัวเอง เราคิดเห็นยังไงกับความคิดเห็นนั้นนะสำคัญ แล้วเราคิดเห็นยังไงกับตัวเองอันนี้สำคัญกว่า perspective หรือว่ามุมมองที่เรามีต่อเส้นทางที่เราเลือก ถ้าเราพอใจเท่านี้ แล้วเราก็ยืนยันว่าฉันสุขใจแบบนี้ ความสำเร็จไม่ใช่หมุดหมายสาระสำคัญของฉัน แล้วฉันก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ การมี boundary อย่างนั้นว่า เออ พื้นที่ในส่วนตัวของฉัน ฉันไม่นิยามความสำเร็จว่าสลักสำคัญ การพูดอย่างนี้กับตัวเองบ่อยๆอะค่ะ เวลามีคนอื่นเขาบอกว่า แต่มันต้องสำเร็จ เขาแบบอินมาก ก็คิดว่า อ๋อ นั่นก็วงเขา เขาเห็นว่าสำเร็จสำคัญ ในวงฉัน ในพื้นที่ส่วนตัวฉัน เฉยๆอะ ชอบเปลี่ยนเส้นทาง ชอบขับขับไปแล้วก็ เออ มองซ้ายมองขวาไม่จอยละ ขอเปลี่ยนทาง ย้ายไปเส้นทางอื่น โลกใบนี้มีเส้นทางตั้งอีกมากมาย ไม่เห็นจะต้องไปทัชเบสเลย ถ้าไปแล้วมัน ระหว่างที่จะไปถึงมัน มันริดรอนหรือมันลดทอนความสุขใจ ลองจินตนาการก็ได้ค่ะ สมมติจะขับรถจาก จากกรุงเทพไป เชียงใหม่อย่างเงี้ย มีตั้งหลายทางแล้วจริงๆขับขับไปถึงแค่ประมาณกลางทางไม่อยากไปเชียงใหม่แล้วเพราะอยากจะเลี้ยวขวาไปเลยไปอย่างอื่น ก็จะทำไมอะคะ ก็ถ้าเราอยากจะเกียร์ชีวิตตัวเองแบบนั้น แล้วคนจะมาบอกว่าว้ายไปไม่ถึงเชียงใหม่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ชีวิตเราค่ะเราเป็นเจ้าของเรานิยาม ความภาคภูมิใจคุณค่าและความหมายของตัวเอง ความสำเร็จเป็นแค่ไอเดียไอเดียหนึ่งเท่านั้นเองที่เขาอยากจะให้เราทำอะไรให้สำเร็จถ้าเราอยากไปถึงจริงๆแต่ถ้าเราไม่อยากไปถึงมันไม่ใช่ความต้องการของเรา เราก็ปล่อยให้คำคำนี้มันสำคัญต่อคนอื่นๆไป อิสระตัวเองจากกรอบความคิดที่เราโอบกอดมันไว้ตั้งแต่เรายังเลือกไม่ได้นะคะตอนเด็กๆเราโอบกอดหลายไอเดียมากว่ามันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามีสิทธิในการใคร่ครวญหรือเลือกวิธีคิดหรือต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่ถูกสอนมาได้ แต่พอเราโตมาแล้วเนี่ย คุณกลายเป็นมนุษย์หนึ่งหน่วยที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากใครทุกคนบนโลกใบนี้มากเลย ถึงแม้มันจะมีบรรทัดฐานทางสังคมก็จริง แต่บรรทัดฐานไม่ได้แปลว่าต้องให้ทุกคนเชื่อตามกันเหมือนกันหมดทำเหมือนกันหมดและคิดพ้องไปทางเดียวกันหมด เมื่อนั้นมันผิดธรรมชาติมนุษย์ที่อยู่รวมกันมากเลยค่ะ ตั้งมั่นกับตัวเองนิยามชีวิตตัวเองแล้วใครจะว่าอะไรก็เอากองไว้ที่โต๊ะชั้นล่างแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เชียร์แบบนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคำว่าสำเร็จอย่างเดียวมันอาจจะมีหลายคำมีหลายไอเดียที่เรากำลังรู้สึกว่า เป็นกับดักทางใจการใช้ชีวิตของเราอยู่ เรามีสิทธิ์ในชีวิตเรา มากนะคะและเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปตามจุดชี้วัดของสังคม ก็ได้ เรามีอำนาจเหนือตัวเองมากขนาดนั้น อยากจะ enjoy กับอะไรก็ enjoy อยากจะภูมิใจกับอะไรก็ภูมิใจ อยากจะทำอะไรกับชีวิตตัวเองตราบใดที่มันไม่ไปลดทอนสิทธิคนอื่นล้ำเส้นหรือผิดกฎหมาย ทำอะไรก็ได้ค่ะทำไปเถอะมันอาจจะมีผลลัพธ์ผลลัพธ์มันออกมาแล้วมันอาจจะทำให้เราลำบากเอาแล้วไงถ้าเรายินดีที่จะ รับมันไว้ไม่เป็นไร ความเชื่อบางอย่างคำสอนบางอย่างคนที่เรารักมากๆเคารพมากๆเคยมอบมาให้มันเคย work กับเราช่วงนึงตอนนี้มันไม่ work แล้ววางมันไว้ปล่อยมันไป เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ เพราะฉะนั้น กลับมาเคลมชีวิตตัวเองแล้วก็เกียร์ชีวิตตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากได้ถ้าอยากสำเร็จก็จงไปมุ่งหน้าไปหามันถ้าเปลี่ยนใจกลางทาง ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่อยากจะไปหาความสำเร็จเลยหรืออยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ Enjoy เลยค่ะชีวิตใครชีวิตมัน